สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้ไร่ค่ะพี่น้อง ได้มาได้หน่อไม้ไร่มาจากไร่จากนาก็เลยสิมาแกงซุมกันค่ะ นี่หลังจากเอามาแล้วเราก็มาปอก ปอกแล้วก็มาลวกค่ะพี่น้อง ลวกแล้วก็ตำจั่งซี้ตำนี่ผักที่ใส่ก็มีบักเขือ มีบักเขือ แล้วก็มียอดบักอือ ดอกบักอือ แล้วก็ผักขาพี่น้อง เอาผักที่หาง่ายๆตามรั้วตามสวนเราเลาะเรือนเรานี่ล่ะ นี่ง่ายๆ
บ่มีนะ
นี
อันนี้อันน้ำยานางใส่แล้วนี่อันนี้
่ นี่แล้วก็มาตัวใส่น้ำย่านางแล้วก็สิได้ค้างไฟ ใส่เครื่องปรุง
เอาให้เครื่องปรุงกันเด้อ
รุ่นแม่ครัวมีแต่รุ่นนี้เลยได้กินให้กันกินพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้หน่อไม้มาแกะไม่แกงหน่อไม้ไร่ก็เลยสิไปแกงซุมกันหน่อไม้ไร่เป็นนางเอกหมอเป็นนางเอกหน่อไม้เด้นี่แซ่บแกงแซ่บก็ก็แนวอื่นก็หน่อไม้อย่างอื่น
น้ำยานางใส่แล้วแกงสมัยเก่าอันนี้ข้าวโพด
มารีดตำข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดสดๆนี่พี่น้องตำแกะตำข้าวโพดนี่
อ่า ข้าวโพดเอามาแต่ให้กับหน่อไม้นี่ล่ะมาแกงใส่กัน
ไม่ได้ซื้อน้ำยาอย่างก็ได้เนาะดีเนาะ
บ่ได้บ่ได้ซื้อเด้อทางบ้านเฮา
นี่
บ่ได้ซื้อ
ข้าวโพดตำใส่ให้มันเหนียวมันกรอบเลยนี่
ให้มันเป็นอันให้มันเป็นคือข้าวเบียร์แต่เก่าพ่อแม่เฮาก็ข้าวเบียร์ใส่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีข้าวโพดข้าวโพดปลูกอยู่ไร่นั่นล่ะเปิดโอ้มาใหม่ๆแกงอัวรัวพี่น้องเอ้ย
นี่ เหนียวหวานๆ
อืมเหนียวๆหวานๆ
นี่เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็ใส่เกลือจักหน้อยผู้มักเกลือก็ใส่เกลือนิดนึงก็ตำพริกใส่
เอาซะหน่อย เอาสิต้มกับหอมใส่
กระผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าเนี่ยนึงขาดบ่ได้แกงนี่พี่น้องขาดบ่ได้เลยนี่เครื่องปรุงก็มีซ้ำนี่ล่ะแนวปรุงง่ายๆพื้นๆบ้านเฮาอาหารอีสานอาหารพื้นบ้าน
อันนี้เกียร์
เกลือหยอด นิดนึง
เกียร์ใส่จักหน้อยใส่น้ำปลาอันนี้แป้งนัวจักน้อยๆขันบ่ใส่ซะเลยก็บ่เป็นตะกิน
อืม เออ
ใส่ซ้ำนี่ละ
ใส่พอแซ่บพอมีรสชาติเนาะใส่หลายแล้วก็บ่อันนั้น
ใส่พอแซ่บเออพอแซ่บ อันนี้กับฝาปิดไว้ให้มันฟดจักหน้อยบัดนี้
สิ่งที่สำคัญก็น้ำปลาร้าเด้อ
เออปุกปลาร้าใส่แกง
นี่ก็ปลาร้าบ้านๆเฮานี่ล่ะ
อืมอันนี้ปลาร้าบ้านๆปลาร้าใส่แกงนี่ค่ะ
น้ำปลาร้า เออเนี่ยนี่คือสิบ่มา นี่ยังเตรียมไว้รอสิปรุงเขาสิใส่อันนี้ ผักบักอื้อยอดบักอื้อ ถ้าผักขาเขาอยู่ใส่แล้วมันหันได้
นี่นี่เยอะเอาล่าง
อันนี้ผักขา
จ้า
ผมมาผักขาก็ใส่ผักขาผมมาอีตูก็ใส่อีตูผมมาผักขะแยงก็ใส่ผักขะแยงแต่ว่าอยู่ที่แต่ต้นผักขาก็เลยเอาเนี้ยมาหาง่ายๆใส่ เอานะ
เด้ออันนี้จะเอาผักใส่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
แซ่บเนาะ
อืมโอ้ยบัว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 
บัดนี้ เอาลงบัดนี้ อืม สุกแล้วพี่น้องบัดนี้ผักขาใส่น้ำข้น
นี่ผักขาใส่อะไรอ่ะ
ผักขา
ใส่เลย
ผักขา
เดี๋ยวปันสิปรุงใส่เอาผักนี่มาก่อน
เอา เด้อบัดนี้ใส่ผักขาใส่บัดนี้
สุดท้ายมาเลย
สุดท้าย
ใส่ผักขา
แล้ว ใส่ผักขาแล้วก็ปรุงหม้อบัดนี้ ปิดไฟบัดนี้
เออเรียบร้อยเรื่องเดียวเลยพี่น้องนั่นก็นั่งสุกเอาเลยเพราะว่าต้องไปห้องลวกสุกไปแล้ว ตักข้าวพี่ขึ้นดูเลยยาย มันเป็นสีงามเออ นะ โอ้ยแซ่บฮอตฮ้อน
แกงฮ้อนๆเด้อพี่น้อง
สดๆ ตัวหนึ่ง กำลังย่ำบักฮุงวันนี้บักฮุงอ่อนบักฮุงตัวนี้ น้องเอียไม่กินข้าวซุ่มกันพี่น้อง ยายอาดยายหน่อย ได้ต้นไม้ไล่มาแล้วกับว่ากินซุ่มกันเอิ้นกันไหมเฮ็ด กินซุ่มกันแซ่บได้ล่ะพี่น้องน้ำมันสวย ว่างจากให้จากหน้ากับพากันอยู่ บ่ได้ไปใส่ช่วงนี้ อยู่ว่างกับหาได้อยู่ก็ได้กินตามธรรมชาติ นี่ ตักแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยสุกแล้ว เอา มาออกมาก็ดี เหลืองตุยๆหอมอุ้ยหอมผักขา
อร่อยอร่อย
อืม อร่อยอร่อย
นี่คือผักเขานี่
โอ้ยของแซ่บของแซ่บในวันนี้ค่ะ
ปิ้ง ปิ้งปลา
ต้มตำมะคุงกับต้มหน่อไม้
ส่วนนะตำมาหุ้งกับตำมาเองเนี่ยตำบ้านบ้าน
อร่อยอร่อยอร่อย
บ้านบ้านบ้านตำว่าหลายตำน้อยๆ
ขึ้นมาพอดีละ
ต้มหน่อไม้ผู้อยากต้มก็ตำมาหุ้งก็ต้มอืม
แกงหน่อไม้นั่งตังมาบักหลายคุณน่ะ กินแกงหน่อไม้บักหลายนึง กินก็หลาย
กินลงไป ยายนี่ก็หาหน่อไม้เก่งเถอะเนาะน้อง
นี่หน่อไม้ไร่
อันนี้หน่อไม้มัตนาหน่อไม้มะแกงเหรอ
นี่ส่วนหนึ่ง
หน่อไงมาได้เอาต้ม
ส่วนหนึ่งต้มมาแต่กินก็ตำมะฮุ่งนี่ส่วนหนึ่งต้มกินก็ตำมะฮุ่งส่วนหนึ่งแกง นี่ส่วนที่ต้มไว้ ผู้อยากต้มก็กินต้มผู้อยากแกงก็กินแกงหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ซุมื้อนี่อึดแล้วได้พี่น้องหายากแล้ว ส่วนมากก็มีหน่อไม้เลี้ยงหน่อไม้อันนั่นละซุมื้อนี่หน่อไม้ไร่ก็หายากกันละ
อันนี้หนึ่งข้าวโพดเด้อค่ะ เอามาอันใส่แกงหน่อไม้แล้วก็นึ่งกินแต่แล้วกินหนึ่งซุ่มกันค่ะ เราก็ ปิ้งปลากินสวย